ครับก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยว่างนะฮะเดี๋ยวก็มีทริคเทคนิคในการฝึกซ้อมอันหนึ่ง มาฝากให้กันนะครับก็คือ hybrid picking นะครับ หลายคนเห็น มือกีตาร์ที่เขาใช้ pick แบบ สังเกตมือขวานะฮะ ช่วยดีดนะครับมันเหมือนเป็นการช่วยดีดแต่จริงๆแล้วมันก็คือเทคนิคในการ อะไรพวกนี้นะฮะ อย่างเงี้ย มันจึงเกิด การผสมผสานในการใช้มือขวาแบบ hybrid hybrid เนี่ยฟังดูเหมือนไฮเทคนะ <laughs> จริงๆมันก็คือเอาเป็นว่าผสมแล้วกันนะครับเป็นการใช้งานแบบร่วมกันนะครับ ไฮบริดมันค่อนข้างจะเป็นศัพท์ แหมฟังดูแล้วมันไฮเทคเหมือน แหมเทคโนโลยียานยนต์หรืออะไรสักอย่างนะฮะ เอาละการเล่นหรือฝึกซ้อมด้วย hybrid picking เนี่ย ถ้าเราจะนึกถึงเรื่องง่ายๆก็คือ หรือการเกาเนี่ยฮะ แต่ทีนี้ถ้าจะเอามาฝึกอย่างเงี้ยมันจะ ใช้งานกับกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยดูค่อนข้างที่จะยังห่างกันนักนะครับ ผมก็เลย เอาแนวคิดนี้มารวบรวมง่ายๆให้ฟังว่าการใช้หรือการที่จะเริ่มต้นใช้งานแบบ hybrid picking เนี่ยให้คิดเสียว่าใช้งานแบบคู่ก่อนนะครับแบบคู่นี่คือฝึกอย่างไรแบบคู่นี่คือฝึกอย่างนี้ฮะ octave นะครับ นะอย่าง A minor เนี่ย ใช้สาย octave นะครับ นะห่างกัน3บาร์1 2 3แต่ว่าคู่สายก็จะห่างกัน2เส้นนะ1 2ก็คือสาย6มาเป็น4เลย ไปตามสเกลนะฮะ นะครับ ลาทีโดเรมี นะครับเรมีฟาซอนฟามีเรโด ฝึก octave ด้วยการหาคู่ octave ก่อน octave อย่างนี้ หรือ อันนี้เป็นคู่ประสานนะฮะ octave ก่อน อย่างนี้ แล้วเล่นแบบ มีพยางค์ซ้อน นะครับ นะครับ นะครับนี่คือการฝึกเบื้องต้นง่ายๆจากการใช้ตัวนี้เล่นดีดสายบน pick นะ แล้วตัวนี้ดีดสายคู่ที่เป็น octave ของมัน octave ของมันก็ลองหาดูในสเกล C เนี่ยฮะโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะ ครับ โดเรมีฟามีเรโดทีโด นะครับ octave ของคู่นี้4กับ2ก็จะเป็นอย่างนี้ นะนอกนั้นจะเป็นอย่างนี้หมดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันจะทดคนละแบบกันมันจะเริ่มทดอย่างนี้นะ octave นี่เสียงโดเสียงโด นะครับ อันนี้คือเล่นพร้อมกัน นะฮะเล่นไม่พร้อมมีโน้ตซ้อน นะก็เป็นที่นิยมของมือกีตาร์ในสายๆพวก neo soul หรือป๊อปเพลงอะไรก็แล้วแต่นะ ก็มีอย่างเพลงหนึ่งที่ผม บันทึกเสียงให้กับเพื่อนก็คือเพลงน้ำแข็งกับนาฬิกาทรายกับน้ำแข็งอะไรนี่นะผมก็ใช้เทคนิคในการเล่นเสียงซ้อนอย่างเงี้ย นะ บางจังหวะก็ไม่ซ้อน เห็นไหมครับ ยังสามารถใช้ร่วมกับเทคนิคการสวีป นะครับ นะครับ เห็นไหมครับนี่คือ เทคนิคและแนวคิดในการใช้ hybrid picking นะครับ ลองไปฝึกดูนะฮะใช้นิ้วนี้ก็ได้หรือนิ้วนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านถนัดแต่ส่วนใหญ่ก็ผมก็จะเป็นคู่นี้นะฮะ ในการเล่นนอกจากจะว่าลงไปตำแหน่งอื่นนะฮะที่ไกลกว่านั้นก็จะใช้นิ้วที่ใกล้ๆกับสายนะครับนี่คือวิธีการเอาไปฝึกจากคู่สายที่เป็น octave ใช้เทคนิคทั้ง นะ นะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆจากการใช้คู่ octave นะครับทีนี้ลองมาดูที่คู่ ประสานที่เป็นอยู่ใน progress ของ 4 เมบันไดเสียง 4 โด 3 คู่ 3 ที่เป็น major minor โดเรมีฟาซอลลาทีโดเห็นไหมครับหรือ ฟา ซอล ฮะ นะครับ ที่นิยมก็คือจะลักษณะนี้ ครับ ใช้กับคู่ 4 ครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ในลักษณะการเล่นแบบ octave และคู่ประสานที่เป็นคู่ 3 major และ minor นะครับ ทันนะฮะ ก็อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วโดเรมีฟาซอล ถ้าเป็นแบบ minor คู่ 5 ก็ยังได้ฮะ ก็คือผมเอาเทคนิค 2 ตัว แนวคิด 2 ตัวก็คือแนวคิดแบบการจับคอร์ด ที่อยู่ในลักษณะการจับเลยนะฮะ อย่างเงี้ย อย่างคอร์ด C นะฮะ คู่ของมันก็คือคู่ 3 คู่ 5 อยู่แล้ว 1 คู่กับ 3 คู่ 5 1 3 5 แบบ major เพราะฉะนั้นในการเล่น hybrid picking จึง มีแนวคิดอยู่บนพื้นฐานของการจับคอร์ดที่เป็นคู่ประสานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น octave นะครับ ฟังให้ดีๆนะฮะ คู่ octave คู่ 3 minor 3 major นี่เสียง G ใช่ไหม อันนี้ 3 minor major 3 minor กลายเป็น G minor นะนี่ G ธรรมดา นะครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดแบบนี้ก็จึงเอามาเล่นซะส่วนใหญ่อยู่บนลักษณะการจับคอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็คือคู่ประสานอยู่ในสเกล ไม่ต้องห่วงนะฮะในสเกล1สเกลในสเกล C ไม่ว่าท่านจะจับคู่แบบคู่ 4 หรือแบบคู่ 5 มันคือคู่ประสานของโน้ต root ในคอร์ดใดๆคอร์ดหนึ่งที่ท่านเลือกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าลักษณะคู่ประสานคู่แบบ octave ก็คือเสียง root 1กับเสียง octave ของมันเอง มันก็ใช้ได้หรือคู่ประสานแบบ คู่ 5 ซึ่งเรียกว่าหลังลักษณะแบบ power chord นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการเล่น hybrid picking จึงอยู่บนพื้นฐานของแนวคิดแบบการจับแบบคอร์ด นะครับ ถ้าท่านจะเอาไปจับแบบอื่นก็ไม่แปลกนะฮะ สมมติว่าจะเล่นเป็นสเกล แต่ถ้าผมจะมาสอนไอ้แบบนี้ให้เลย หรือแนะนำแบบนี้ให้เลยมันจะหนักเข้าไปนะในเรื่องของความยุ่งยาก เพราะฉะนั้น step ที่ผมบอกตั้งแต่แรกฟังให้ดีดูให้ดี อันดับหนึ่งการฝึก octave นะครับ หาให้หมด นะครับ เสียงพร้อมกัน ไม่พร้อมกันเสียงล่างก่อนแล้วขึ้นบนยังได้ นะครับ บนลงล่าง เหมือนกัน นะครับ ลองไปฝึกกันดูฮะเรียง step ให้ดี 1 คู่ octave นะมีโน้ตซ้อนหรือไม่มี นะครับ 2 คู่ประสานแบบคู่ตาม progress คอร์ด โดเรมีก็คือคอร์ด1คอร์ด2คอร์ด3คอร์ด4คอร์ด5คอร์ด6 7นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งโน้ตพร้อมและโน้ตไม่พร้อม พร้อม ไม่พร้อม นะครับ นะครับแค่ hybrid picking ด้วยวิธีที่ผมบอกเนี่ยคุณก็สามารถที่จะหาลูก lick ส่วนตัว ง่ายๆด้วย basic อย่างเงี้ยให้เล่นเล่นให้กับตัวเองอย่างเพลินไปได้ทั้งวันเหมือนกันนะฮะ มันเพราะว่ามันจะทำให้การเล่นกีตาร์ของคุณมีมิติของเสียงที่มากขึ้น มันไม่ใช่เป็นลักษณะการเล่นแบบเดิมๆที่เราเคยรู้กันก็คือแบบ ไอโซโล่แบบเป็นตัวๆอย่างนี้นะฮะ มันก็ทำให้กีตาร์ของคุณมีด้านเดียว มีมุมมองเดียวนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำนี้มุมมองคุณจะถูกเปิดกว้างขึ้นอีก แล้วก็จะต่อยอดได้อีกเยอะแยะวิธีเลย ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับผม